โอเค comeback ครั้งแรกเลยนะครับผมเป็นเพลงช้าๆเนาะเรียกว่าเพลงช้าเพลงแรกของพี่ดีเจนุ้ยด้วยนะครับ
ใช่
อืม
ผมนี่กับเพลงแกล้งโง่ไม่ไหวรู้มากไปก็เจ็บคอนเซปต์เพลงและที่มาของเพลงเป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ
ก็ คนจะชอบคิดว่าเราอ่ะ
อ่าฮะ
จะต้องออกเพลงเร็วเราจะต้องสนุกสนานแต่จริงๆแล้ว
อืม
อืม
ดีเจนุ้ยคนนี้เป็นคนที่แบบชอบฟังเพลงช้า
แล้วก็มีมุมมองที่มันแบบเศร้าๆซึ้งๆเหมือน
อ่า อืม
เป็นคนที่
กัน
ชอบอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อ๋
อ่า
เราอยากร้องเพลงช้าเราอยากร้องเพลงช้า
อ อืม
เราก็เลยตัดสินใจออกเพลงเร็วไปก่อน
อ่
ค่ะ
และถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ปล่อยเพลงช้าสักที
า
สมใจเลย
อันนี้คือตัวตนเลยตัวตนของเรา
แต่เรื่องราวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตนะ
เป็น โอเค
ค่ะ
ชีวิตแบบถือพรหมจรรย์
ถึงพรหมจรรย์
แต่ว่าเราตีความตีแบบเหมือนเล่นละครอ่ะ
ค่ะ อืม
เหมือนตีบทว่าเรื่องราวเป็นยังไงแล้วก็ถ่ายทอดออกมา
อันนี้คืออกหักทิพย์
ค่ะ
ร้องไปก็อกหักทิพย์อกหักทิพย์ก็เลยต้องใส่หัวนิดนึง
ใส่หัว
<laughs> ใช่
พวกคุณคิดเล็กคิดน้อยอ่ะ คุณจ้องจับผิดกันแล้วอ่ะ
อะไรนะ ไม่
ก็ไม่ก็มันทำอย่างนี้จริงๆนี่นะแม่
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
<laughs> อ่ะ